กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะด้วยความเคารพอย่างสูง ข้าพเจ้าได้รับอนุญาตให้มาแชร์ประสบการณ์ในการดับเพลิงเจ้ากรรมกับคุณทานตะวันทองเจือ เริ่มแรกข้าพเจ้ารู้ข่าวสารจากมหาวิทยาลัยธรรมิกราชในเฟซบุ๊กอยู่ตลอดอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นหลวงแม่ได้แจ้งผลการเรียนของนักศึกษาซึ่งก็ได้ทราบว่าคุณทานตะวันก็ได้เป็นนักศึกษาอยู่และได้ เรียนปฏิบัติอยู่ทางออนไลน์อยู่ที่บ้าน โดยได้คะแนน ถึงขั้นพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระอนาคามีแล้ว ก็รู้สึกทึ่งในความสามารถความอดทนเข้มแข็งของครูทานตะวันและก็เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กอยู่แล้วด้วย ก็เลย เห็นโพสต์ที่ครูทานตะวัน คือ ดับเพลิงเจ้ากรรม ก็เลย inbox เข้ามา สอบถามว่า ดับเพลิงเจ้ากรรมนี้ทำยังไงสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรหรือแก้ไขยังไงแบบไหน คุณครูก็ตอบมาว่า ได้รับรหัสจากเบื้องบนให้มาปฏิบัติ ถ้าสนใจปฏิบัติได้ ก็สมัครเรียนโดยการส่งรูปภาพส่งชื่อจริงและชื่อสมมุติมา สมัครผ่านมาทางไลน์ได้เลย เราก็รับทราบรับสมัครแล้วเราก็เออส่งไปเลยเหมือนกันหลักฐานของเราทางไลน์ ทีนี้เราก็เป็นนักเรียนแล้วครูทานตะวันก็เลยส่งคลิปธรรมะหนึ่งเรื่องให้เรามาสรุป เพื่อเป็นคะแนนให้เราดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวรได้จะได้ไหมเนาะ ก็เลยสรุปธรรมะส่งไป ผลปรากฏคุณครูส่งคะแนนมาให้ได้ห้าเต็มสิบ ซึ่งมันไม่ผ่านนะคะแนนแบบนี้เพื่อนๆเพราะข้าพเจ้าก็ไม่ได้คิดว่าจะ มาเรียนปฏิบัติเลยเนาะกะจะถามดูก่อนว่าเป็นแบบไหนยังไง ก็เลยสรุปไปแบบมึนๆงงๆแบบให้มันมีส่งไปก่อนนั่นแหละ ก็เลยถามครูว่าทำไมถึงรับทำให้ล่ะครูตอบมาว่า เบื้องบนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา เป็นเคส ไอ ซี ยู เลย เราก็เลยนิ่งน้ำตาอยู่ข้างในนิ่งปลื้มปิตินั่นแหละ และคุณครูก็เลยเริ่มส่งการบ้านมาให้เราในทุกๆวัน กลางคืนก็ให้เราสวดฟอกจิต หกนาที ด้วยพระคาถาพุทธจิตตะ เป็นการล้างวิบากกรรม ล้างสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่มาเกาะอยู่ในตัวเราให้มันหมดไป และก็ให้ทำสมาธิ ทำกรรมฐานหลวงในแบบที่เจ็ด ของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชที่ครูได้ส่งมาให้ทุกวัน และก็สรุปธรรมะกึ่งพุทธกาลทุกวัน จากวันแรกที่ได้ห้าคะแนน ไม่ผ่าน ล่อแร่ล่อแร่ แต่พอพิจารณาทุกวันทุกวัน ดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวรได้ทุกวัน กำลังใจพลังบุญเรา คงจะมีเพิ่มเยอะทันทีทันใดนั่นแหละ ไม่เอาแล้วห้า เอาสิบบวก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 ไปเลยทีนี้ ไม่คานแล้วก้าวกระโดดอย่างเดียวเลย เพื่อนๆ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันกรวดน้ำอุทิศบุญ จนจบคอร์สเพื่อเป็นพลังบุญส่งให้กับ ดับเพลิงเจ้ากรรมนี่แหละ จนได้สำเร็จและภารกิจภายนอกในระหว่างที่เดินทางออกไปทำบุญข้างนอกก็ต้องไป ก็แล้วก็ต้องถ่ายรูปทุกครั้ง แล้วก็ส่งให้ครูทานตะวัน เพื่อหนุนเป็นกำลังบุญให้กับเจ้ากรรมได้รับพลังบุญเพิ่มมากขึ้นทันทีได้เลย ทีนี้ก็มาเถามาถึง เจ้ากรรมนายเวรที่ กำลังดับเพลิงที่ติดตามตัวข้าพเจ้าอยู่มาณขณะนี้ที่ มีอยู่ก็คือ ที่ข้าพเจ้ากำลังได้รับผลกรรมอยู่ตอนนี้ก็คือ กรรมจากการเล่นการพนัน จนต้องขายที่ขายทางที่อยู่อาศัย ทำให้พ่อแม่ ต้องเดือดร้อนไม่มีที่อยู่ทำมาหากินกันในอดีตชาตินะ แล้วก็ กรรมจากเป็นเด็กไปเรียกแขกให้มาใช้บริการ เพื่อที่เราจะได้รับเงินจากค่าจ้างตรงนั้น แล้วก็เป็นคนขายฝิ่น ที่ทำให้คนอื่นต้องมาติดฝิ่นตายเพราะเราด้วย ผลกรรมที่เราได้รับก็คือในชาตินี้ เราก็จะต้องขัดสนในทรัพย์สินเงินทองมีทุกข์กับเรื่องไม่ดีเหล่านี้นี่แหละ ครูทานตะวันก็ได้สวด ภาษาจิตด้วยพระคาถาพุทธจิตตะสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวร ต่างๆนี้ให้ว่าจะให้อภัยอโหสิกรรมให้เราทำยังไงได้ไหม ถึงจะยอมให้หรือจะเปลี่ยนภพภูมิไหม แล้วก็ให้ข้าพเจ้าสวดภาษาจิตสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรร่วมด้วย เจ้ากรรมนี้ก็สื่อตอบมาว่าให้ถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเขียนจดหมายขอขมากรรมต่อพ่อแม่ในอดีตชาติ แล้วก็เชิญชวนบอกบุญคน ให้ทำบุญในการถวายที่ดิน เพราะเราไปเคยชวนชวนคนให้ติดยาเสพติดสิ่งไม่ดีเราก็ต้องมาชดใช้ในการบอกบุญคน ให้ทำดีให้ได้นั่นแหละ แล้วเราก็ไปบอกบุญเชิญคนทำบุญถวายที่ดินไว้ในพระศาสนา ให้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีต่อไป แล้วดวงจิตเจ้ากรรมทั้งหมดนี้ก็จะได้ให้อภัยและอโหสิกรรมเราแล้วก็ยอมเปลี่ยนภพภูมิได้ และกรรมต่อมาก็คือ เป็นครูสอนหนังสือเด็กและก็ขายขนมให้เด็กซึ่งในขนมนั้นเราก็ใส่ยาเอาไว้ด้วยเพื่อให้เด็กๆติดขนมที่กินเข้าไป แล้วเราเป็นครูเราก็นำเงินตรงนั้นแหละไปซื้อยาต่อ กรรมตรงนั้นก็จะทำให้เรามึนๆงงๆปวดหัวศีรษะเป็นบางครั้ง ครูทานตะวันก็ได้สื่อสารกับเจ้ากรรมนี้ให้เด็กๆนี้ให้ในอดีตชาติว่า ให้ข้าพเจ้า ทำเช่นไรถึงจะให้อภัยอโหสิกรรมให้ กับความผิดที่ทำไปแล้ว ก็โดยการสวดพระคาถาพุทธจิตตภาษาจิต ได้เด็กๆก็ได้ตอบมาว่า ให้เรา นำขนมไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ แล้วอีกส่วนหนึ่ง ก็เอาไปแจกเด็กๆและเขียนจดหมายขอขมากรรมเด็กๆและอุทิศบุญนี้ให้เด็กๆในอดีตชาติที่เราทำกรรมกับเขาไป และครูทานตะวันก็สื่อกับดวงจิตเด็กๆว่า เด็กๆไม่โกรธแค้น แล้ว ไม่โกรธแค้นคุณครูหรอกเพราะว่าเขาก็รักครูเหมือนเดิม และถ้าเขาเกิดแล้วเขาก็ขอมาเป็นลูกศิษย์ครูอีกนะ เราก็ยินดี ครูทานตะวันก็เลยบอกให้เด็กๆให้ ไปเลยนะรีบไปใครท้องอยู่ตอนนี้ก็ให้ไปจุติอยู่ในท้องเขาเลยนะ แล้วก็ไปเกิดจะได้มาเป็นลูกศิษย์เรา ได้ทันเวลา นี่เพื่อนๆก็เคลียร์กรรมไปได้อีก จุดหนึ่งแล้ว ก็โล่งสบายใจไปกำลังใจเราก็มีเยอะขึ้นเหมือนว่าเราทำเร็วเราก็ได้ผลเร็วเราก็เลยมีกำลังใจทำอะไรได้เร็ว เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะเพื่อนๆสา